สวัสดีค่ะ น้องๆทราบไหมคะว่าน้ำส้มกล่องนี้มาจากไหน แล้วคณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตรมาเกี่ยวข้องอะไรกับน้ำส้มกล่องนี้ เริ่มต้นจากการเพาะปลูก โดยมีสาขาวิศวกรรมเกษตรเข้ามาดูแลออกแบบอุปกรณ์ที่ใช้ในการเพาะปลูก รวมไปถึงระบบชลประทานต่างๆของไร่ส้ม หลังจากนั้นต้นส้มที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี จะให้ผลผลิตออกมา และเพื่อเป็นการลดต้นทุนทางการเกษตร สาขาวิศวกรรมเกษตรจะเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบเครื่องจักรสำหรับทดแทนแรงงานเกษตรกร เมื่อทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว อีกขั้นตอนที่สำคัญคือการขนส่งผลส้มไปยังสถานที่ต่างๆ โดยสาขาวิศวกรรมอาหารและสาขาวัสดุศาสตร์อุตสาหกรรมการยาง จะร่วมกันออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อลดการกระแทก และสามารถขนส่งได้ในปริมาณมาก คงสภาพเดิมหรือเสียหายน้อยที่สุด ส้มที่ได้จะนำไปผ่านกระบวนการของสาขาเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยว เพื่อยืดอายุการเก็บรักษา และส่งไปบริโภคหรือแปรรูป อีกส่วนหนึ่งจะนำไปบรรจุโดยสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร ผ่านกระบวนการต่างๆ ให้ได้มาซึ่งผลผลิตที่มีคุณภาพ ปลอดภัยได้มาตรฐาน เพื่อการส่งออกไปจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศต่อไป